กิจกรรมภารกิจมื้อนี้ มื้อนี้มาม้าง มาม้างเล้า เล้าข้าวเพิ่นเซาใช้ค่ะทุกคน ไม้ที่เราได้ที่เอาไปนี่ก็โอ๊ย มันก็มีปลวกกินแหน่ ปลวกขึ้นเลียขึ้นโอบ อือ ทุกมื้อ อั่น ข้าวเพิ่นก็ใช้วิธีเก็บข้าวแบบใหม่แล้วล่ะ อ่า ใช้เป็นปูน อ่า แต่ว่าเจ้าของเพิ่นจะโยกย้ายไปอยู่ที่นาแล้วล่ะ ไปอยู่นา อ่ะ เรามาเบิ่งรายละเอียด โอ๊ย ช่างบอกแผ่นไม้กระดาน
แผ่นเดียวแผ่นใหญ่เลย
อ่ะ แม่นกระดาน
สาม
แบบปูอย่างใหญ่อย่างหนา
คางคางกัน
อ่า แบบข้างก็ใหญ่เนี่ยค่ะ กิจกรรม
ผมสกปรกสิละเรา
ข้างในก็จะมีเออ เล้าก็จะเป็นจั่งซี้เราก็จะไปเฮ็ดงานพวกเฟอร์นิเจอร์ไอเดีย
เจรไนไหมเบิด
เฟอร์นิเจอร์กลางแจ้ง อ่ะ แผ่นอย่างใหญ่ โอ้ ความหนา มีร่องพร้อม มีร่อง
จากลง
มันมีร่องเพื่อจะใส่ อั่น
ฝาเสียบลงไป
เพื่อจะใส่ฝา
ฝาเสียบลงนี่นะ
นี่ เสาแปดต้นค่ะ นี่ด้านนี่ โครงสร้าง โครงสร้างเล้า อืม พู้นสังกะสีกำลังเอาออก รุ่นแข็งคักเพิ่นว่า เอ้ย บ่แม่นรุ่นเก่า รุ่นสมัยก่อนก่อน รื้อที่สองค่ะ ก็จะเหลือเป็นเสาแล้วก็โครงสร้างข้างล่าง อ่ะ เสาของเขาก็จะตอนนี้มีอยู่ที่แปดต้น อ่ะ เอา เอาลงต้นที่สามแล้ว เสาตอนนี้ส่วนมากก็จะเป็นเสาไม้แดง อ่ะ ที่อยู่หน้าแปดนิ้วนะคะ หน้าแปดนิ้ว อ่า ความยาวของเสาก็ โอ้โห ยาว อ่า ยาวอยู่ที่สามเมตรครึ่งนะคะ สามเมตรครึ่งเลยทีเดียว ส่วนคานข้างล่างก็ค่อนข้างจะหน้าเจ็ดนิ้วหรือแปดนิ้ว หน้าใหญ่ เพราะว่าเป็น เป็นเล้าที่ใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่ เล้าคอกวัวที่ใหญ่มากๆเลย แต่ทุกวันนี้เขาจะเปลี่ยนนะคะ ทางบ้านเราก็จะเปลี่ยนเป็น เป็นทำเป็นห้องปูน ห้องปูนค่ะทุกคน ก็จะทำเป็นห้องปูนที่มิดชิด ก็จะกันได้ทั้งหนูแมลงต่างๆได้ง่าย แต่ก่อนที่ทำเป็นยุ้งข้าวก็เพราะว่าไม่ได้เอาข้าวไว้ในบ้านนะคะ ก็จะแยกกัน เพราะว่า ข้าว เพิ่นก็จะเป็นแบบมันคันคายน่ะค่ะทุกคน มันคันคายเพิ่นก็เอาไว้ข้างนอกเนาะ สำหรับเล้าทางบ้านทางภาคอีสานเราก็ได้ แต่ทางภาคอื่นก็ไม่รู้นะคะ ก็คงอยู่ข้างนอกเหมือนกัน คือสมัยก่อนก่อนทุกเรือนก็ต้องมีเล้าค่ะ แต่ตอนนี้เล้าเพิ่นก็ เราใช้ไม้ ใช้ไม้เพราะว่า อั่น ปูนยังบ่ทันเข้ามาไม้เราก็หลายหลาย เพิ่นก็เฮ็ดไม้เข้ามาเฮ็ดเป็นเล้าก่อน แล้วปัญหาต่อมามันก็ถ้าเราบ่ใช้แล้วปลวกก็จะขึ้น ปลวกขึ้น หนูขึ้นไปกินไปเจาะคือเก่าก็เลยเซาใช้